มีท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ในช่องนะครับ ถามเข้ามาอีกแล้วครับท่านวันนี้ เราจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าทำไมน้ำมันถึง หยดออกตรงนี้นะครับ มันบางทีบ้านท่านผู้ชมอยู่ไกล ที่จะไปหาซื้ออะไรนะครับก็ท่านผู้ชมเดี๋ยว วิธีเอาออกมันก็มีวิธีประมาณขนาดนี้นะครับอันนี้เขาจะใส่พวกเทปพันสาท่อไว้นะครับ เราต้องหาอะไรไปแคะไปแงะออกมานะครับนี่ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้มันยางมันแข็งแล้วนะครับนี่ยางส่วนมากที่น้ำมันมันซึมเพราะว่ายางหนึ่งยางมันแข็งนะครับ ยางมันสี่สิบปีห้าสิบปีมันน่าจะหมดอายุงานของมันนะครับ เราจะเอาออกได้ยังไงนะท่านผู้ชมว่าเห็นไหม นี่ก็เห็นไหมนี่นี่น้ำมันมันออกมา ถ้าเราแทงเข้าไปนี่น้ำมันมันออกมาเลยนะครับนี่มันจะมีน้ำมันตกค้างอยู่นะครับ ขังอยู่ตรงนี้นะครับ เราออกยากนะครับ ถ้ามีเหล็กน้ำแหลมนะพอดีเหล็กแหลมไม่มีซะแล้ววันนี้มีแต่มีดปลายแหลมนี่นะครับ นี่เหลี่ยมตรงนี้นะที่มันแทงเข้าไปได้ ครับท่านผู้ชม มันแข็ง เหล็กไม่ค่อยแหลม นี่ครับออกมาแล้วครับนี่ มันก็จะเป็นยางนะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหม คือยางมันแข็งนะครับท่านผู้ชมใช้ไปนะครับยิ่งคนที่ทำงานเย็บผ้าสีขาวนะครับ ยิ่งแบบว่าต้องระวังให้มากนะครับ จุดที่น้ำมันออกมันก็จะมี จุดนี้แล้วก็ จุดที่ คอ หมุนนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ แล้วก็ที่มาออกตรงเข็มนี่ส่วนมากจะ เป็นกับสายยางนะที่ดูดกับถังนะครับมันจะมีสายยางอยู่ประมาณในข้างในนี้ มันจะดูดนะครับเวลาน้ำมันมันฉีดมา เพื่อที่จะมาเลี้ยงอ่าพวกที่ อ่าชุดที่อยู่ตรงที่ฝาดำๆครอบนี่จะมีตัวชุดโยกชุดอะไรนี่แหละพวกเสาเข็มตีนผีเนี่ยมันจะมีน้ำมันมาฉีดมานะครับเป็นละอองนะครับที่เขาตั้งมานะครับจากโรงงานนะครับ ถ้ามันออกจากตรงนี้ก็ส่วนมากนะครับจะเป็นสายยางขาดหรือหลุดข้างในนะครับแต่วันนี้มาอธิบายตรงนี้ต่อก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็ชุดนี้มันจะเป็นนะครับเป็นน็อตตรงที่กดย้ำนะครับเห็นไหมมันจะหมุนได้นะครับนี่ เวลา เวลาที่ท่านผู้ชม ตรงนี้มันจะหมุนได้นะครับ จะเป็นตัวล็อกตรงนี้นะครับ ส่วนมากตรงน็อตนี่ไม่มีส่วนเกี่ยวกับน้ำมันนะครับส่วนมากจะเป็นตัวนี้นะนี่ท่านผู้ชมดู มันจะเป็นตัวเดียวกันเวลาที่เราหมุนตรงนี้มันจะโยกเห็นนะมันจะโยกเป็นตัวเดียวกันกับ เพื่อที่จะเป็นแกน มาเกี่ยวกับระบบย้ำนะครับตรงนี้ มันจะโยกนะครับท่านผู้ชม ง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆที่เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับถ้าท่านผู้ชมมีซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนเหลว หรือ นะครับกาวกาวนะฮะกาวพวกชิปิดน้ำมันที่ รถใช้นะครับมันก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็ไหลออกมาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แต่ แต่ละตัวนะครับ จะไหลออกมาไม่เหมือนกันนี่นะครับมันก็เป็นยางนะครับ ยางข้างใน ท่านผู้ชมก็หาพวก เป็นที่ พันท่อน้ำประปานะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมมี ที่พันท่อน้ำประปานะครับก็เอามาพันตรงนี้ ใช้ไปก่อนนะครับถ้าเรา แบบว่ายังไม่ได้มีเวลาไปซื้ออะไรจากนะครับก็ลองเอาตัวนี้พันใช้ไปก่อนนะครับ พันเยอะๆนะครับ ให้มันแน่นรูเลยนะครับ เพราะว่ายางมันหมดอายุแล้ว เราก็พันจับพันเข้าไปอย่างนี้ ให้มัน นะครับ นี่นะครับก็พันเข้าไปประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่ เจออาการแบบนี้นะครับก็ลองเอาสูตรนี้ ไปใช้ได้นะครับไม่ จดลิขสิทธิ์นะครับไม่สงวนสิทธิ์นะครับใครอยากทำใช้ก็เอาไปทำใช้ได้เลยนะครับ เรามีอะไรที่แก้ไขช่วยท่านผู้ชมได้ก็จะเอามาแบ่งปันในช่าง เสกเซโซนี่นะครับ เพราะว่าเสกเซไปเซมานะครับ ผมถ้าเจอปัญหาใครที่จักรพังนะครับถ้าอยู่ต่อหน้าซ่อมไม่ฟรีนะครับไม่มีเอาตังค์นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นซ่อมฟรีอย่างเดียวนะครับ บางทีมันไกลนะครับมันไปทำให้ซ่อมไม่ได้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมมันจะเข้าไหมผมพันหนากันเกินไป อือหือไม่เข้าก็ออกอีกนะครับ ดึงออกหนาจนเกินไปก็ดึงออก ตรงหางที่มันหางของผ้ากาวเราต้องเอาไว้ริมบนนะครับ ยังหนานะครับยังหนา น่าจะได้นะครับ เหลี่ยมนี้ นี่ครับ น่าจะแน่นนะครับตรงนี้ ท่านผู้ชมก็สามารถนะครับเอาไป ทำแก้ไขกันได้นะครับ สูตรง่ายๆก่อนนะครับแต่ถ้าใครมีกาวก็ใช้กาวก็ได้นะครับแต่เวลาใช้กาวแล้วมันเวลาออกมันจะยากสักหน่อยนะ สูตรนี้นะครับ แน่น เป๊ะนะครับโอเคครับคลิปนี้คลิปสั้นๆแก้ไขเฉพาะหน้าให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับวันนี้ก็เสกเซโซก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับงานนี้ บายบาย